เสียงลั่นในเข่าเป็นอันตรายหรือไม่นะครับ เสียงลั่นในเข่านะครับ บางคนอาจจะมีความรู้สึกมีเสียงกึกกัก เสียงลั่นในเข่า มีเสียง clicking ในเข่านะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับ เสียงลั่นในเข่ามักไม่มีอันตรายใดๆนะครับ โดยเสียงลั่นในเข่านะครับ มักจะแบ่งเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆครับสำหรับกลุ่มแรกครับ กลุ่มที่ไม่ได้ก่อให้เกิดโรคครับ หรือว่าไม่เป็นอันตรายใดๆเนี่ย ก็อาจจะมีสาเหตุมาจากอากาศที่อยู่ในเข่านะครับ เวลาเคลื่อนไหวก็อาจจะมีเสียงดังกึกกักขึ้นมาได้ หรือสัมพันธ์กับกล้ามเนื้อของกล้ามเนื้อรอบๆเข่านะครับ ที่อาจจะมีเนื้อเยื่อไปขัดหรือกล้ามเนื้อไม่แข็งแรงก็อาจจะมีทำให้มีเสียงดังขึ้นมาได้นะครับ กลุ่มที่2นะครับ กลุ่มที่มีเสียงลั่นในเข่าร่วมกับมีอาการอื่นๆร่วมด้วยนะครับ ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดโรคหรือว่ามีโรคบางอย่างซ่อนอยู่ครับ มีสาเหตุมาจากอาจจะมีเนื้อเยื่อบางอย่างครับที่ไปขัดในข้อนะครับ เวลามีเสียงลั่นก็อาจจะมีอาการปวดร่วมด้วยเวลาขยับนะครับ หรือว่าอาการที่มีกระดูกอ่อนในข้อครับ มีการสึกกร่อนนะครับ หรือเรียกง่ายๆที่เข้าใจกันก็คือโรคข้อเข่าเสื่อมนั่นเอง อาการเสียงลั่นในเข่าร่วมกับมีอาการอื่นๆร่วมด้วยครับ เช่นอาการปวดเจ็บบวมแดงร้อน เคลื่อนไหวเข่าลำบากนะครับ มักจะมีสาเหตุอื่นๆซ่อนอยู่นะครับ แนะนำให้มาพบแพทย์ครับ เพื่อตรวจวินิจฉัยและหาสาเหตุที่ถูกต้องต่อไปครับ